คุณแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง มันสวยจนผมทนไม่ไหวอ่ะ
โตเป็นไง
ให้ดูวิวก่อนอย่าดูเราเลย เราน่าเกลียดอ่ะ ดูดิ คน คุณอันนี้แชะยัง
โทรศัพท์คุณสวยมากเลยอ่ะ
แชะยังแชะแล้วแชะเลยแชะแล้วแชะอีกแชะอยู่ แชะไปแชะ แชะ เฮ้ยอย่าพี่คุณพี่เดี๋ยวเขาจิก คุณพี่ประมาทนะ คุณพี่ เอ้ยเอ้ยคุณคุณคุณเท่ว่ะแต่คุณพี่ทำให้เฟรมผมเสียไง คุณปาสุดท้ายสุดท้าย สุดท้ายจะได้เฟรมสวยละจะได้เฟรมสวยละเออเออมาดิมาดิ
เออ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 
มาสิมาสิ มาสิครับ เดี๋ยวผมควรย่อต่ำดีเอ้ยสูงสูงยังสวยกว่านะ อ่ะอ่ะอ่ะไปไปไป เฮ้ยดูดิทุกคน คุณขอดูอีกหนึ่งช็อตตรงนี้เสร็จละ
อันนี้สวย
ไป
โอ้ส่งมาเป็น ตา พี โอ วี ช่างกล้องเลย
เอ้ยน้องหงเดินเรียงกันเป็นตับเลยดูดิ เยื้องย่างกันใหญ่เลยดูดิ ฮ่า ตอนแรกจะมาขึ้นชิงช้าสวรรค์กับณนนท์ครับแต่ว่า แต่ว่าเหมือนเขา
ไม่เตรียมเพลงมาแล้วแล้วก็เขาบอกว่าเพลงไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนเพลง
เพลงพี่นาคแม่นาคเหรอ <laughs> เพลงอะไรที่เขาขึ้นชิงช้าสวรรค์กันอะ
ก็เพลงก็เพลง
อยากหยุดเวลาปะ ไม่ใช่ใช่ปะ
เออ
เฮ้ยคุณการ์ด
ฮะ
คุณการ์ด เอส ซี การ์ด
ไม่คืออะไรให้ดูอะไรให้ดูยาก
คุณการ์ดอยู่ไหนอะ อยู่จังหวัดอะไรเออใช่ให้ดูหน้าก็ได้ คุณการ์ดอยู่จังหวัดอะไรอะครับเอ้ยอยู่ประเทศอะไรอะผู้ผิด ทุกคน คุณว่านอกจากคำว่าทุกคนแล้วในวงการการไลฟ์มีคำแทน นำหน้าตัวเองว่าอะไรอีก
ผู้ชม
เพื่อนๆปะ
เพื่อนๆ ทุกคนเพื่อนๆท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไลฟ์
อืม สองคนนี้ไม่น่าเป็นแฟนกันหรอกแค่เป็น เพื่อนที่รู้ใจกันมานานก็เลยตัดสินใจเดินจับมือกัน
แล้วก็พอคนถามว่าเอ้ยเป็นอะไรกันอ๋อเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท
แล้วผู้ชายก็ผู้ชายก็เปิดฝักบัวร้องไห้
พี่สาวมันกลับมาเชิญ เป็นแม่แม่แทนกันเลย
นี่คือหาอะไรหา หาฟิลเตอร์
พ่อลูกเข้าไปก่อน ตีสามแล้วเขาบอก ไม่เป็นไรครับผมไลฟ์เก็บไว้ไปดูเป็น memory เวลาตัวเองแก่ๆว่าจะมาดูว่าตัวเองเคยมาอังกฤษเผลอบอกว่าอยู่ประเทศอะไร เขารู้แล้วปะ
รู้เหอะ
เฮ้ยดูซีนนี้ดิซีนนี้สวยอ่ะแกล้งทำเป็นแพนกล้องถ้าเป็นถ่ายเซลฟี่ตัวเองในกล้องหลังแต่ว่าที่จริงให้ดูข้างหน้าอ่ะทุกคนสวัสดีครับ แกล้งทำเป็นแบบนึกออกปะ
เฮ้ยมีบี ดี เอ นะ
ถ้าถ้าถ้าเซลฟี่
มีบี ดี เอนั่นที่นี่มีป่ะ
อะไรนะ
ที่นี่มีป่ะ
โหซีนนี้สวยมากคุณ
โหสวย
คุณผู้ชมผมจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะเพราะว่า
คุณผู้ชม
คุณผู้ชมคุณผู้ชมจะแก่สุดเลยตอนแรกจะเป็นเพื่อนๆเป็นคุณผู้ชมได้ไงวะคุณคุณท่านผมผมทุกท่านครับผมขอซีนนี้มันสวยอ่ะ ผมขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ พี่เต้อยู่ไหนเหรอครับไม่บอกหรอครับแต่
ไปแล้ว
ตอนนี้เวลาตอนนี้เวลากี่โมงคุณ
ตี
ไม่ที่
สามทุ่ม
สามทุ่มผมไม่บอกหรอกว่าที่ไหนแต่ว่าที่เนี่ยสามทุ่มเออ
ทุ่มไป ก็คืออะไรต้องไปนั่งบวกลบเวลา
ใช่
อันนี้เท่าไหร่ลบหกปะ
ฮะ
ลบหกปะ
องศาเหรอ
เวลาดิ
โอเค อุ้ย
แต่เมืองมันเงียบเงียบ
จริง
ทำไมคนได้ยินที่เราพูดปะ
เออจริง อ่ะปะคุณปะเดินทางกันต่อ
เฮ้ยหมาน่ารักจัง
อากาศหนาวไหม
อากาศเย็น
ก็ ก็ไม่มาก
เย็นเย็น
นกอะไรให้ถ่ายเออเราอาจจะอาจจะอยู่บางปูก็ได้ใครจะไปรู้ มีสิทธิ์ปะมีสิทธิ์บางปูปะ
นกนางแอ่นเหรอเฮ้ยมันนกอะไรวะ
สองคนนี้ไม่ใช่แฟนกันสองคนนี้ไม่ใช่แฟนกันหรอกเขาแค่
มันชื่ออะไรวะ ไม่ใช่
เขาแค่หนาว
เขาแค่แสดงความรัก
เขาแค่หนาวเขาก็เลยเหมือน feel
แสดงความรัก
ใช่ จูบกันเพื่อเพื่ออุณหภูมิให้ร่างกาย
แก่เหมือนกันนะ เหมือนพยายามสอน
สองคนนี้
เหมือนลูกแบบเปิด feel แบบเปิด
ใช่ใช่เหมือนพาลูกมาแล้ว
เปิดละครเปิดเปิดซีละครแล้วเจอคนจูบกันแล้วก็แบบ
ใช่ ไม่อยากให้ลูกไม่อยากให้ลูก
เขาไม่ได้ทำอะไรกันหรอกลูกเขาแค่
เขาไม่ทำอะไรลูกก็ลูก
เขาแค่เอาเอา
นี่ไง feel พาลูกมาเดินเล่นแล้วเห็น
เขาเขาแค่เอาแบบว่าเหมือนแบบเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกาย
พาลูกเดินเล่นแล้วไม่อยากให้ลูกเห็นว่าแบบนี่มันแบบเขาจูบกันไงเราไม่อยากให้ลูกลูกเขาเอาปากประกบกันแล้วอีกคนเป็นร้อนในเขาจะรักษาให้ค่ะเขาวางด้วยน้ำลายรักษาแผลได้ อีกคนเขาเลยพยายามรักษาร้อนใน
นี่คือตัวอย่างนี่คือตัวอย่างของคนที่คนที่ไม่ educate ลูกอย่างถูกต้องคนที่แบบคอยปิดบังลูกทุกอย่าง
อ่ะพ่อแม่สมัยใหม่จะพูดว่าไงครับสมมติว่าเคมีมีผู้ชมจูบกัน
เขาจูบกันคือเขาเขารักกัน
อืม
เขาแสดงความรักต่อกัน
อ่ะแล้วถ้าสมมติเด็กถามว่าอ้าวแล้วเขาจะมีลูกเกิดขึ้นมาเลยไหมครับ
ลูกโตอีกหน่อยลูกจะรู้เอง
อ่ะ โอเคอ่าอันนี้ก็ทำทำไมไม่ educate ลูก
เดี๋ยวโรงเรียนจะสอนลูกเอง อะไรนะ
ทำไมไม่จะสอนลูกเอง
โรงเรียนจะสอนลูกเองแล้วแล้วแล้ว
อ่าให้ปัดเป็นภาระของครู
แล้วหลังจากนั้นก็มาคุยกัน
อ่าโอเคโอเคให้ครูเป็นคนเริ่มให้
ให้ครูเป็นคน
ให้ครูเปิด
ให้ครูเป็นคนเปิดให้ว่าจริงๆแล้วเอ่อ physical ร่างกายเรา
<sighs>
genetic ของเราแต่ละอย่างมันก็มีเอ่อมี ระบบกลไกของมัน
Is that London? <gasps> How do you know that? <laughs> ไม่ใช่ซะหน่อยครับ I'm not sure
ไม่ใช่ลอนดอนแน่ๆตอนเนี้ย
ไม่ใช่นอนครับแต่ว่า
เราไม่ได้อยู่ลอนดอน
Can I have some water please?
ไม่ใช่เราเราใช่เราอยู่อังกฤษแหละถูกแล้ว
can't can't change to วันนี้
อันนี้คือพยายามอุ้ยมันเป็นร้านแบบร้านแบบร้านเรือ
เฮ้ย
slash and cold drink local
เอาพูดตรงผมฟังสำเนียงของคนที่นี่แบบคือมันฟังยากผมฟังไม่เก่งอ่ะเออไม่ถนัดแบบฟังคือเขาเป็นภาษาบ้านเกิดของเขาแต่เราเราไม่ค่อยได้ฟังสำเนียงแบบนี้ไงแต่แต่ไม่ได้อยู่อังกฤษนะหมายถึงว่าผมเล่าว่าสำเนียงอังกฤษแต่ผมฟังไม่ค่อย
local ice cream ไม่ถนัดไม่ถนัด ไม่อยู่เลยธง
ไม่ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องปรับตัวเพราะเราแบบฟังแล้วแบบเหมือนไป
กลัวสื่อสารเขาไม่รู้เรื่อง
ไปเขาเรียกว่าไปบ้านเชคสเปียร์มาใช่ปะเขาอธิบายอะไรก็แบบจับใจความไม่ค่อยได้อะมันมันฟังยากอะ
เออ ใช่ ปกติก็พอจะฟังรู้เรื่องนะ
ใช่ ปกติฟังสำเนียงอังกฤษของย่าไงคือแบบ it is a book เงี้ยเราก็รู้เรื่องอะนึกออกปะแต่พอเป็นแบบ
เออ
แต่เราก็เห็นว่าคนนี้เราก็ปรับตัวโดยการที่เราไปสั่งแล้วเราเนี่ยผมเนี่ยผมเอาของไปคืนเขาใส่สิ I got the wrong one <laughs> please change for me ผมก็พูดอย่างนี้เลยให้ให้เขาเข้าใจแล้วรู้สึกภูมิใจมากที่เขาฟังรู้เรื่อง
ทีนี้เขาอาจจะฟังจากจาก body language <laughs> not that English language
แต่ว่ามีไม่มีใครฟังรู้เรื่องหรอกเพราะว่าเวลานี้เป็นเวลาคนไทยนอนนึกออกปะมีแต่ต่างชาติต่างชาติ Where is this Where is this day
somewhere somewhere have lavender
Somewhere in เขตร้อน
ไม่ร้อนเลย ไม่ใกล้เคียงเห็นร้อนเลย โอ้ ครับ local ice cream
เฮ้ยไทยบัสมาดูด้วย
ฮะ
น้องไทยบัส
เอาไทย เตะบอลไม่ได้
อ๋อคุณเคยเตะบอลกับไทยเหรอ
ไม่ล่าสุดไปทำงานด้วยกันมา
อ๋อไอเออ
ใช่
รอสดอใช่ไหม
ใช่
ไม่แล้วใครชนะคุณปะ ไทยเก่งปะ
แต่เก่งเก่งน้องน้องเก่งกันหมดแต่แค่แบบเกมมันเก็บ
อ่ะกดโบกมือ
คุณนึกออกไหม
กดโบกมือให้ไทยหน่อยแล้วกัน
คือคนนึกออกไหมมันเป็นเกมแบบเกมแบบ เกมขำๆอ่ะมันไม่สามารถวัดได้ว่าใครเก่งไม่เก่งนึกออกปะ
แล้วแล้วไทยเล่นมุกเก่งไหม
อะไรนะ วันนั้นคนมันเยอะอาจจะไม่มีช่องให้เล่น
โอเค แต่ผมเคยทำงานกับน้องบาสท่านหนึ่งเขาน่ารักกันทุกคนเลยนะ อุ้ย
สวยเนาะดอกไม้อะ สีมันสดสด
ไทยให้ทายว่านี่ประเทศไทยหรือเปล่าเฮ้ย ดอกไม้อย่างนี้น่าจะเป็นดอกชบาแน่เลยใช่ไหมสีแดงๆอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นการสอนลูกที่ผิดเหมือนกันพยายามแบบ
<laughs> อันนั้นก็คือดาวเรือง แล้วก็ดอกมะเขือม่วง ตะมุอะไรเนี่ยตะมุเล็กอะไรเนี่ย เอ้ยอินทนนท์มาคุณอินทนนท์สวัสดีคุณอินทนนท์หน่อย
สวัสดีครับ
นี่เราอยู่ดอยอินทนนท์กันนะครับเหนือสูงสุดของ
อุ้ย อันนั้นคือเดินไปก็ ที่เราไปเมื่อเช้าแล้วป่ะ
แล้วเรานั่งรถไปทำไมอ่ะ
นั่นดินั่นไงเช็คเปียร์ไง
เออจริงด้วยอ่ะ
ทางไปเช็คเปียร์ตรงนั้นนะ เช็คเปียร์หรือเจ๊เปียร์
เจฟฟี่คืออะไรนะคุณมากเลย
เจ๊เปียร์คือร้านร้านร้าน น่าจะร้านที่หัวหินนะ เป็นร้านแบบร้านขายอาหารเช้า
เสียงรถนึกว่าอยู่กรุงเทพนี่คุณจะหยามกันไปแล้วนะครับ ที่นี่มันคือ อะไรนะครับประตู ไม่อันนี้คือมันเป็นเขตชานเมืองป่ะคุณใช่ป่ะ
ใช่มันใช่ใช่ใช่เมืองมันใช่เมือง
สวัสดีน้องแนนน้องชื่อนนนท์ครับ หรือว่ามีใครชื่อแนนเราไม่รู้จัก
อันนี้คือ feel แบบ
คือเด็กแบบ
ไม่ใช่ feel feel Google Translate มา
เด็กหมาลัย อ๋อ
จะอ่านว่าแนน
นอร์เวย์หรือเอออยู่นอร์เวย์หรือเปล่าเอออ่าถือว่า คุณคุณใกล้เคียงไหมครับเออ
ใกล้เคียงใกล้เคียงอยู่ในอยู่ในทวีปอยู่ในทวีปเลย
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ไม่ได้นะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับจะไม่
มาร์คสเปนเซอร์ใช่มันคือที่เราเดินมาเมื่อเช้า
เดี๋ยวเขารู้ว่า Marks and Spencer ของประเทศอะไร เออแต่ทุกประเทศก็มี Marks and Spencer ได้แหละ
ก็ใช่ Red Lion เขา
คลาร์ก
พอดว่า
Love from Brazil สวัสดีครับสวัสดีครับ มีใครอยากฝากซื้ออะไรจากอังกฤษ ถ้าพิมพ์มาแล้วสายตาผมเหลือบไปเห็นอันไหนแล้วผมอยากซื้อ ผมจะซื้อไปให้อ่าเริ่มครับ
iPad
เนเธอร์แลนด์ไม่ซื้อซื้อไม่ไหวครับทั้งประเทศไม่ไหวนะ ไม่เอานะ ธงบนหัวพี่เต เอ้สถานทูตอังกฤษเขามาเปิดที่ประเทศนี้มันเออเราเดินผ่านสถานทูตอังกฤษกันด้วยเหรอ
คุณเอาจริงว่าคุณอย่าพยายามเลย ใช่ใช่ปะเนี่ยหรือที่เรามาเมื่อเช้าปะ
อะไรนะ
คือเรามาเมื่อเช้าปะ
นี่ <laughs> ประเทศไทยนี่ไงเราอยู่ที่
นี่ประเทศไทยจริง ประเทศไทยของแท้
สามทุ่มมาสูดอากาศ เฮ้ย แต่เรามาสูดอากาศตอนนี้มันคาร์บอนไดออกไซด์ปะต้นไม้มันจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ปะตอนคืนอะ
แค่อะไรก่อน
เออใช่ มีความสุขก็พอแล้วเนอะ
เออใช่เราเดินมาเมื่อเช้า อุ้ยแสดงว่ามันปิดตอนเช้าตอนเช้ามันปิดถนนให้คนเดินนั่นแหละ
นี่ไงเรานนนท์เริ่มพิมพ์แล้วนะครับ ปิดถนนคนเดินอะไรที่ไหนครับ
เชียงใหม่
ที่ไหนครับทุกคนแล้วลองลองทายดูเข้ามาครับ
เชียงใหม่
โหคนนี้ใส่เสื้อสีคุณคุณคุณ
ฮะ
มาที่เนี่ยผมชอบพูดหลายทีมากเวลาผมเห็นคนผิวสีอะที่แบบ
เออ
ที่แบบเหมือนเป็นผิวสีแอฟริกาแอฟริกาที่แบบผิวสีจริงๆอะใส่ชุดสีพาสเทลอะ
อืม อืม
มันสวยมัน มันละสายตาไม่ได้อะคุณต้องคือเขาเรียกว่าอะไรดีอะถ้าที่ศึกษามานะเขาเป็นสีผิวที่
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นสีออกโทนมันนึกว่าของเราจะอมเหลือง
อืมใช่ของเรา
แต่ว่าของเขาจะอมเป็นโทนติดฝา
ใช่ฝ่า
คูนิดนึงอะ
อ่าใช่
แล้วก็ใส่พาสเทลแล้วมันแบบ มันมัน outstanding อ่ะผมชอบเห็นมากเลยอ่ะมันแบบแต่เขาใส่สดๆก็ขึ้นนะสมมติแดงสดฟ้าสดอะไรก็ขึ้นแต่ว่าพาสเทลอ่ะมันแบบมันสวยผมแบบคนที่นั่งข้างๆผมใน
ใช่
fashion week เขาใส่สีอย่างนั้นมาแล้วผมผมนั่งมองเขาแล้วเขาเออชมเขาเลยอ่ะ แบบวันนั้นเห็นคนใส่แบบสีม่วง lilac อ่ะรู้จักว่าสีม่วง lilac
ทำไมเขาขายของ ทำไมเขาขายของที่ระลึก
นี่อืม
เราอยู่ที่ไหนกันเหรอ นี่คือไอ้ที่เรามาเดินเมื่อ
เฮ้ย คุณคุณหรือยังครับว่าเราอยู่ที่ไหนกันครับเริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
โปเกมอน
เห็นแล้วครับเห็นไหมครับว่าเราอยู่ที่ไหนกันครับเริ่มคุณคุณไหมครับ ดินแดนโปเกมอนหรือเปล่านะคุณเอาดีๆผมกลับไม่ถูกนะ
ถูกผมกลับถูกผมมาไปได้
และเราอยู่ที่นี่ครับ นี่พรีเซนเตอร์ดีเด่นขอขายของหน่อยเถอะ ไปเราไปดูกันดีกว่าครับมีของเซลล์ด้วยแต่ว่าดันปิดไปแล้วเสียดายจริงๆ
แล้ว
เฮ้ย ซีกู แต่ที่ดอกไม้ เออ <laughs> ดอกไม้สวยเนอะ
ใช่
สวนละสวนราชพฤกษ์เคยไปปะคุณคุณถ้าเกิดทันว่าสวนราชพฤกษ์อะ
เฮ้ย
คืออะไรไหนพูดมา
มันคือก็ที่เป็นเหมือนแบบเป็นแบบ อธิบายยังไงดีวะ
จังหวัดอะไร มันมาเกิดไม่ทันชัวร์
ราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์
สวนสวนอะไรอ
สวนราชพฤกษ์อยูุ่เชียงใหม่
ทยานเอ้ยถูกต้องเก่งมาก
เชียงใหม่
เก่งมาก
อยู่เชียงใหม่เคยไปเคยซื้อตุ๊กตาด้วย
ฮะมีตุ๊กตาขายด้วยเหรอ
มันมีมันมีเป็นมาสคอตอะมาสคอตของแบบของของที่ราชพฤกษ์อยู่
แต่ว่าตอนนี้เรามาเดินอย่างนี้ไม่อันตรายใช่ไหม ผม
อ่า
ผมพอจะมีศิลปะอยู่บ้างนะ
หมายถึงว่าศิลปะการต่อสู้
<laughs>
การต่อรอง
ตั้งการ์ดก่อนเผื่อมีใครมาทำลายคุณผมจะปกป้องเอง
ไม่น่ากลัวเลยคุณ
อ้าวแค่ตอนนี้ฟิลเตอร์หลุดก็โกรธละ <laughs> มาปกป้องคุณอะไรวะหาฟิลเตอร์ใหม่ก่อน ให้คนกลัวเราก็ต้องเป็นไฟดิ
น่ากลัวสุดๆเลยวะ น่ากลัวสุดๆเลยวะ
เอาจริงผมเห็นหลายๆอย่างที่มันตื่นตาตื่นใจหมดเลยคุณดูตาผมดิ ผมรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยว้าวอ่ะ
จริงว่ะเชื่อ ก่อนอันนี้ไม่เชื่อเลยที่พูดมาทั้งหมดทั้งวัน
อ่ะคุณไม่ว้าวเหรออ่ะจริง
อุ้ยว้าวมากเลยจริงๆบ้านเมืองตึกราบ้านช่องนี่สุดยอด จริง
เออว่ะเห็นแล้วมันแบบตาโตเลยอะ
Shakespeare Reception
แต่บางอย่างก็มีอันที่เราเห็นแล้วเราแบบ มันงงๆเหมือนกันปะ
คนอ่านกันเหรอ
ผมเห็นแล้วแบบ อืมอะไรอะ
อย่างหน้าคุณตอนนี้เลยอย่างแรกเลย
ไหน
เนี่ยหน้านี้เลย ทำไมวะเห็นอะไรวะจริง
ขอดูหน่อยสิ เรามาเดินเล่นกันเฉยๆใช่ไหมย่อยอาหาร
ใช่ ตอนนี้กินเยอะมาก หรือเอาไงดีหรือว่าเราจะแบบว่าเดินทำทรงกันเนี่ยเราก็มาแบบ
ผมชอบเขาทำทรงมากกว่านี้คุณพูดจะทำทรงมาสามที
ก็คือซื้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 อเก๊กฮวยฟองมาแล้วก็เดินถือแต่ไม่ไม่ไม่กินสักอันเลยนะไม่กิน
ทีแรกคือที่ ที่แรก ที่แรกคือตอนกลางวันที่แบบเหมือนเราเดินไปที่ไวที่มันดีมากๆแล้วเรารู้สึกว่า
เออ คือเขาบอกเขาบอกว่าอ่าถนนเนี่ยทิ้งเวลาให้ชั่วโมงครึ่งไงลองเดินเล่นกันดูเราก็ไม่รู้จะเดินเล่นอะไรกันก็เลยว่าเอ้ยเห็นแบบว่าเห็นมี เห็นมีเอ่อ คนท้องถิ่น
อ่าคนมังค่าอ่ะคนมังค่าเขาแบบเขานั่งแบบ
คนมา
feel อาบแดดแล้วก็สั่งเก๊กฮวยเก๊กฮวยฟองมามาดื่มกันแล้วเราก็แบบเฮ้ย
อ่าคืออาบแต่แล้วก็สั่งเก๊กฮวยฟองมา เท่ว่ะ
อยากว่ะแต่ว่าไม่ค่อยชอบกินไง
ไม่กินไม่กินกันสักคน
ก็เลยคิดแล้วเขาเลยบอกว่าอ่ะสั่งมาทำทรงก็คือสั่งมาวางเฉยๆแต่สุดท้ายไม่เอาเปลืองเงินเลยสั่งอะไรแทนครับนมช็อกโกแลต นมช็อกโกแลตกับเครื่องดื่มสีดำซ่าซ่า สูตรแต่ต้องบอกก่อนว่าเขาสั่งสูตรน้ำตาลไม่มีใช่ไหมหรือสั่งสูตรน้ำตาลร้อย
ไม่มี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 
โอเคแต่ผมสั่งนมร้อนมากินนมช็อกโกแลต
นี่ไง ค็อกเทลบาร์
ไม่
บาร์พี่โอมไง
โอ้ อยากคุกเข่าเลยอะ
หรือว่าจะไปคู่ชีวิตไหมล่ะ
In Indian restaurant คุณเคยอุ้ยแล้ววนมาที่เดิมปะ
ใช่ไงก็บอกว่าพามาถูก
เอ้า อ่ะถ้าพูดตรงๆอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยขอเล่นเกมหนึ่งละ
อ่า
ผมมันเป็นคนที่ไม่สามารถจับต้นชนปลายได้คุณเป็นคนที่สมมติถ้าเดินมาอย่างเงี้ยพอคุณเห็นเสานั้นอ่ะคุณก็สามารถจับต้นได้ว่าแต่รู้ว่าวิธีที่ผมชอบทำคืออะไรถ้าผมจะกลับที่เดิมผมจะเดินตามทางเดิมที่เดินมา
อ่า ก็เดินได้ก็เมื่อกี้ก็เดินได้
ก็ได้แต่หมายถึงว่าคือผมจะไม่พลิกแพลงเพราะผมแบบผมกลัวเรื่องเส้นทางผมเป็นคนทางไม่เก่ง
มันก็ไม่ได้ น่ากินมาก
ไม่อันนี้มันบอกก่อนว่าเสาชิงช้าอยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่
ชิงช้าอยู่ตรงนู้นเดินตรงไปตรงนู้น
ชิงช้าสวรรค์อยู่ตรงนั้น เราแค่เดินกลับไปชิงช้าสวรรค์เราก็จะกลับโรงแรมได้แล้วถูกปะ
ถูกต้อง มองไป
แล้วแล้วคุณจะเดินกลับทางเดิมหรือคุณจะเดินทางใหม่
ไม่มันต้องเดินทางเดิมเพราะว่าทางอื่นมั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 นไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แหล่ง
เนี่ยผมเราไม่เคยมา
มันไม่ใช่แหล่งแบบแหล่งการค้าแล้วอะมันแบบเป็นแบบเป็นแบบ แบบบ้านเรือนแล้วอะเนี่ยอย่างไงเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่น่ากินอะ
เออมาไม่กินกัน
ติมน่ากิน ผมเคยเห็นไอติมที่มันแบบไอติมของแบบตอนดูมิสเตอร์บีนที่บ้านน่ารักมากเลยอะ
เนอะ
โอ้
ผมแล้วคุณรู้สึกบ้างว่าดอกไม้ที่เขาสวยมากเพราะน่าจะเป็นแบบ
ใช่แต่แอร์ที่โรงแรมไม่เย็นเลย
จริงเสียอย่างเดียวเลย อ่ะเดี๋ยวเรามีสวัสดีวันพฤหัสแล้วผมขาดแค่วันพฤหัสเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายแป๊บนึงนะ
วันพฤหัส
มีทุกวันละยกเว้นพฤหัส
อ่ะเดินเข้าไปถ่ายไปเดินเข้าไปถ่าย
เจอละเขาไปถ่าย วันพฤหัสจะได้ส่งให้แฟนๆในกลุ่ม
เหลืองหรือส้ม
เออแต่สิ่งนี้มันไม่ใช่สากลใช่ป่ะว่าวันอะไรสีอะไรอ่ะมันเป็นแค่ในไทยป่ะ
ไม่แน่ใจ
มันดาวเรืองนะเนี่ย ใช่ป่ะ
ไม่ได้
สวัสดีวันพฤหัส
ซูมได้แค่นี้เอง
โอเค อ่ะผมขอเป็นคนนำทางได้ปะครับครับ
มันทางเดิมแล้วค่ะ
ไหนทางเดิมยังไงวะทางเดิมต้องย้อนกลับอย่างนั้นนะคือทางเดิม ทางเดิมของผมคืออย่างนี้จริงผมเคย
โทษนะ
ผมเคยทำไงรู้ปะ
โทษนะ คืออะไร
ไม่ไม่ผม
คือไอ้ไอ้เนี่ยเดินเดินตรงไปเนี่ยทางเดิมแล้วคือเราต้องเดินอ้อมกลับไปทางเดิมเพื่อให้มันรู้สึกว่าทางเดิมอยู่
อ่ะ สิ่งที่ผมเคยทำคืออะไรรู้ปะแต่นั้นมันยากจริงนะมันไม่ใช่อย่างนี้
เออ
ผมเคยไปแบบคล้ายๆที่แก่งที่มันเป็นแบบ feel เหมือนแบบแพที่มันต้องขี่เป็นแม่น้ำที่เป็นขี่เจ็ตสกีอะที่เป็นเรือ
อ่า อืม
มันก็จะเป็นเหมือน feel เหมือนแบบ มีภูเขาภูเขาภูเขา
อุ้ยแต่ป่ายาก
อย่างนั้นนึกออกปะอย่างเงี้ยแล้วเขาเนี่ยผมขี่ไงคุณเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ปะ
อืม
แล้วที่จริงๆจะถึงที่พักแล้วแต่ผมไม่รู้ผม
ต้องย้อนกลับ
<laughs> จริงๆคือแต่มันเป็นภูเขานึกออกว่าเราไม่มีทางที่เราจะจำได้เลยว่า
นึกไม่ออกนึกไม่ออกมันไม่ไม่ไม่แต่ภูเขามันยากในป่ามันยากมันไม่มีแบบ
แต่ว่าบางคนก็บอกว่าก็ ใช่ ใช่มันไม่มีจุด
มันไม่มีแลนด์มาร์กมันไม่มีแบบอะไรที่แบบ
ใช่ คือถ้าเป็นคนที่มันเก่งๆทิศทางมันอาจจะรู้สึกว่าก็นี่ไงกูกูขับมาเลี้ยวจนมันวนจะครบแล้ว
เนี่ยมันเนี่ยมันเป็น local มันเป็น local ไอศครีมที่มิสเตอร์บีนกินจริงๆเว้ย ไว้มากิน
ไปไหมล่ะ
เอ้ยนี่เดินตรงนี้ก็
เนี่ยผมเพิ่งจำหงได้ละนี่นี่นี่ ผมจะ
อันนี้หงชื่ออะไร
เนี่ยตัวเนี้ยที่อะไรนะ
หงตัวนี้ชื่ออะไร
หงตัวนี้เหรอ ชื่อคุณสาวดี
ที่หญิงหญิงใช่ไหม
<laughs> ทำไมอ่ะ
ที่หญิงหญิงใช่ไหม
อุ้ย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  อุ้ยกูอยากถ่ายช็อตนี้ว่ะคุณแป๊บนึงนะ คุณทำไงก็ได้ให้มันกระพือปีกทีได้ปะ
ผมคุยกับมันรู้เรื่องมั้ง นี่ไงยาสวรรค์
คุณเคยไปประกวดว่าเด็ก
ประกวดประกวด ประกวดหมดเลย เมื่อก่อนไปประกวดนี่เลยช่องเจ็ด
ๆไอ้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
จริงมันเป็นเหมือนแบบว่าคอนเซ็ปต์มันคือแบบคู่พี่น้องอะ
แล้วคุณไปกับใครโนนี่เหรอ
ไปเอานี่
อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
จริง
ทำอะไรอ่ะ
จริง แบบก็เดินเดินเดิน act เดินแบบเดินไปกอดอกหนึ่งที
กี่ขวบ
เจ็ดมั้ง แต่เมื่อก่อนนี้ถ้าเคยไปแบบว่าไป เคยไปประกวดร้องเพลงของ
เขาบอก come to Wales
เขาบอกไปไปประกวดร้องเพลงของเออ
ของ
เชอรี่ยี่ห้อหนึ่งเป็นแบบเหมือนเชอรี่อ่ะ
Jerry Magic แน่เลย
ไม่
ใช่ไหม
ไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจไม่ได้ถาม แต่แบบว่าเหมือนแบบไปประกวดร้องเพลงแล้วก็แบบว่าไม่รู้ว่าต้องเอา backing track ไปเองก็เลยไปซื้อแบบซื้อแผ่นพีบีตรง บี ทู เอส แล้วก็เอามาเปิดมันเมื่อก่อนอัลบั้มมันจะมีแบบ backing track อยู่ข้างหลังไง
อืม
backing track อยู่แบบว่า track ท้ายๆอะ
คุณชอบร้องเพลงตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
อะไรนะ
ชอบร้องเพลงตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
ตอนนั้นไม่ได้ชอบตอนนั้นแบบรู้สึกว่าเออก็พ่อให้ทำก็ทำ
เอ๊ะเรือลำนี้เขาขับตามเราปะเนี่ยผมรู้สึกเขาขับตามเรา
พ่อให้ลองลอง อันตรายแล้วนะ
เนี่ยเถอะ
ผมว่ามันบนบกเขาไม่น่าขึ้นมาได้หรอก เอ้ย
เดี๋ยวนะผมเริ่มงงอันนี้คือฝั่งไหนอะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เห็นไหมคุณก็งงโจ
นี่ฝั่งตรงข้ามไม่ไม่งงมันนี่มัน นี่มันไอ อะไรวะเรียกว่าอะไรวะไอเนี้ย
ไม่เก่งเลยวะ
bridge อะ bridge เรียกว่าอะไรวะ
สะพาน
เออสะพาน
ชอบว่ะนี่คือนี่คือนิสัยของคนที่อยู่เมืองนอกนานๆนะ นานเกินสองชั่วโมงกว่าเริ่มจะมีอาการละ
โทษนะ โทษนะ ผู้หวัดเดียว
นี่ยิ้มเนี่ยถ้าเริ่มเกิน
อะไรวะ bridge bridge
อะไรเขาเรียกอะไรนะเหมือนเพลงเนี่ยอะไรนะถนนอะเคย
สะพานสะพาน อ๋อ
เพลงอะไรนะ
ไอ้นี่ไงเพลงแอเรียลไง
เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ ถนน
นน เนี่ยเนี่ยเดินเดินข้ามวันนี้ไปก็จะเปิดลำโพง ตอนนี้คนเริ่มเปิด
เขาเรียกว่าอะไรนะสะพาน
เอ้าเอาจริงหมายถึงว่า อะไรที่ที่ไม่เดินข้าม
Come to Wales รู้จักเวลส์ใช่ไหม
รู้จัก
แดเจ้าหญิงไดอาน่าเป็นเจ้าหญิงแห่งเวลส์นะ
อ่า ผมรู้จักเวลคือผมรู้จักแกเรตเบล
อะไรนะ
ผมรู้จักแกเรตเบล
ถ้าเบลคืออะไรฮะ
นักเตะ นักบอล
อ๋อเออการการดูบอลน่ะทำให้คุณกับออฟอ่ะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับธงชาติแล้วก็นักอะไรเยอะมากเลยเนอะหมายถึงว่าผมเคยเล่นเกมอะไรเกี่ยวกับทายธงชาติกับออฟออฟมันจะเก่งมากเพราะมันแบบมันดูบอลไง
นักบอลเวล มันจำได้มันจำได้จริงไม่มันเอาเมื่อก่อนจำชื่อได้เมื่อก่อนอ่ะมีมีช่วงหนึ่งที่แบบ
พอเล่นเกมอะไรอย่างงี้ได้ปะ
ไม่ไม่เออใช่แล้วก็มีช่วงหนึ่งสะสมสะสมการ์ดบอลใช่ป่ะ
อืม
สะสมการ์ดบอลการ์ดบอลพรีเมียร์ลีกนั่นแหละ
เฮ้ยพี่นนท์ Super Very Snapshot รู้จักปะ สวัสดีครับพี่นนท์
สวัสดีครับ
พี่นนท์ผมซื้อกล้องนี่มาครับอะไรนะพี่นนท์ยังอยู่ปะเนี่ยผมจะ ผมซื้อ เอ็ม เก้า พี มาเป็นตัวที่ อ่าเขาบอกว่าเอ้ยมันรายละเอียดยาวอ่ะเดี๋ยวคนฟังแล้วงงแต่ว่ามันเก่ง
ไม่แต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 ่ตอนนั้นก็คือแบบว่า จำชื่อนักบอลได้ทุกทีมอะ พรีเมียร์ลีกมียี่สิบทีมใช่ป่ะ
อืม
ทีมละตัวจริงสิบเอ็ดใช่ป่ะแล้วก็ตัวสำรองประมาณเจ็ดใช่ป่ะสิบแปดคนอะสิบแปดคนจำได้หมดเลย สิบแปดคนยี่สิบยี่สิบทีม
ถ้าแต่เด็กเด็กๆจำอะไรอย่างนี้ได้ผมก็จำชื่อดิจิมอนทุกร่างที่
ใช่มันจำได้อะไม่แต่ตอนนั้นแบบตอนนั้นแบบ
ตัวหาเลมอนก็จำได้หมดเลย
คือตอนนั้นแบบมันมันนึกออกป่ะคุณซื้อการ์ดมาสะสมใช่ป่ะมันต้องต้องสุ่มก็ต้องนั่งดูนั่งจัดนั่งอะไรก็รู้ก็จำได้หมดเลยอย่างเงี้ย
แล้วมันก็นั่งดูอ่ะ ใช่มันจะมันจะ โปเกมอนโปเกมอนผมจำท่าจำชื่อจำเล่นเกม Harvest Moon ผมก็จำได้หมดว่าอีคนนี้ชอบกินอะไรที่จะ
อุ้ยฮาเวดมูน
เกมสมัยใหม่จะตาย
เกิดไม่ทันว่ะ
จีบปะปุริอ่ะใครเนี่ย ผมชมพูชอบดอกไม้ชอบดอกไม้ทุกสายพันธุ์
ฟังยาก ฟังยาก
ถ้าอันดับสองจะเป็นเอลี่เอลี่ชอบสมุนไพร แต่ว่าไม่จีบคาเรนเพราะมันชอบไวน์เราเอาเงินไปสร้างบ้านดีกว่าไวน์มันแพง
อ๋อ
ใช่คาเรนชื่อคาเรน มีป๊อปปูลิรันคาเรนเอลี่เฮ้ยจำได้ไงวะ
เนี่ยเนี่ย มันอยู่ในแบบ cerebrum ส่วนลึกอะมันแบบอยู่ในแบบ
ใช่ รันจะเป็นสาวแบบอ่า
รันเป็นเออเป็นเพื่อนกับคุโดชินิจิ
สาวห้าวๆไม่ใช่คนนั้นคนละรัน
รันเป็นเพื่อนกับคุโดชินิจิแต่แบบว่ามีความรู้สึกดีๆให้แล้วก็
เออเอ๊ะรันนี่ใช่ที่มีหัวแหลมๆอีบัตซัมซัม
ใช่หัวแหลมๆหัวแหลมๆเราเดินไปโรงแรมไหม
เขาเป็นคนฉลาดนะหัวแหลมมาก
เออ แล้วก็แล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุโดชินิจิแต่ทุกครั้งที่โคนันจะบอกว่าจริงๆแล้วฉันคือคุโดชินิจิ เกือบตายทุกรอบ
ทำไมอ่ะผมเอาพูดตรงๆว่าเป็นเป็นเป็นการ์ตูน
ไม่มันเป็น จริงๆมันเป็นไอ้นี่
mass ที่ผมไม่เคยผมไม่ได้ดูเรื่องเนี้ย
มันเป็นไอ้นี่เว้ยมันเป็นแบบมันเหมือนแทบจะเป็นกิมมิคอะในการที่แบบว่า The เอ่อ The Movie ใช่ป่ะมันคือการแบบคือการแบบคดีใหญ่เคสหนึ่งการฆ่าคน การการที่มีคนตายเกินสาม แล้วก็จะเป็นคดีใหญ่แบบสมมติแบบมีภาคหนึ่งที่เป็นแบบว่าเป็นเรื่องแบบเรื่องไพ่ว่าแบบว่า คือ ชื่อญี่ปุ่นอ่ะมันจะคล้องกับคล้องกับเอ่อพวกตัวเลขใช่ป่ะ
อืม
มันจะแบบว่าตัวหนึ่งก็ชินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วคราวนี้เหมือนกับว่ามันก็มีสิบสามไพ่มีสิบสามเลขใช่ป่ะสิบสามหน้าไพ่ มันก็ไล่ฆ่าคนทีละแบบ
นี่คือคดีเดียวเหรอเนี่ย
คดีเดียวสิบสามคนแบบ
เขาคิดได้ยังไงถึงเป็น
ฆ่าพยายามฆ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคดีใหญ่แล้วก็ พอโคนันตัดสินใจจะบอกว่าฉันคือคุโดชินิจิ เกือบตายทุกรอบแบบตายแบบมีมีภาคหนึ่งเป็นหิมะ
อันนี้คือเอาตลกหรือเอาจริงๆ
จมหิมะจริงๆไม่มันซีนแบบเอาจริงแต่หมายถึงว่ามันแบบ
ไม่หมายถึงว่ามันเป็นซีนเอาตลกหรือเป็นซีนเอา
มันเป็นอย่างนี้ทุกภาคเว้ยแบบซีนที่แบบว่ากำลังจะแบบ รอบเนี้ยฉันจะบอกแล้วว่าฉันคือคุโด
มันซีนตลกไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่มันเป็นซีนแบบซีนซีเรียสเว้ยซีนแบบ
เอาเหรอผมนึกว่าเป็นซีนตลก
ซีนแบบโคนันแบบจมหิมะจะตายจริงๆอ่ะแบบจะตายอ่ะแบบจะตายแหละไม่ตายแหละ
ไม่หรือว่าตอนนั้นคุณไม่มีอารมณ์ขันหรือเปล่าเขาอาจจะตั้งใจเขียนมาเพื่อให้แบบเหมือนเบรกความน่ากลัวของคดีฆาตกรรมในการที่
ไม่เว้ยมันต้องโรแมนติกเว้ย
อ๋อเหรอ
มันต้องโรแมนติก นี่อันนี้ทูเบอร์เกอร์ for twenty บาท
พี่เต้อยู่ไหนคะ อยู่บนเกาะแห่งหนึ่งเออใบให้
บนถนน เป็นเกาะที่เด่นเรื่องฟุตบอล
มีสองพยางค์เออ อะไรนะครับภูเก็ตเหรอไม่ใช่ยังไม่ใช่ครับ
เด่นเรื่องฟุตบอลนะเด่นเรื่องฟุตบอล
เกาะกูดยังไม่ถูก
จะได้ทั้งเกาะทั้งประเทศเลยปะล่ะ เกาะกูดเกาะเต่า
เฮ้ยมีคนต่างชาติเยอะอะ
โอ้โห time zone นี้
นี่ ใช่ใช่เขาเขามีงานแต่งงานกันที่นี่
อันนี้วันเกิด
เฮ้ยทุกคนไปก่อนนะครับเพราะว่าต้องเตรียมรับมือเราเจอคนเดียวเราต้องตั้งการ์ดละ เดี๋ยว
อยู่ๆจะไปก็ไป
บ๊ายบายนะครับทุกคน
อยู่ๆจะ